สงสัยต้องลองถามแม่น้องฝนดูซะหน่อยแล้ว จะทำยังไงดีกับเด็กกินยากแบบนี้ Happy birthday to you Happy birthday to you
ลุงคะ คุณลุงคะ
อ้าว สวัสดีครับแม่น้องฝน วันนี้รับอะไรดีครับผม
วันนี้อยากได้สักสองอย่างค่ะ เมลอนญี่ปุ่นกับอะไรก็ได้อีกอย่างนะคะ ต้องให้ลุงแนะนำแล้วว่าวันนี้มีอะไรอร่อยบ้าง
ได้เลยครับ
คนเล็กเขากินง่ายค่ะ ให้กินข้าว กินผลไม้อะไรก็กินได้หมด
พูดเรื่องกินง่ายกินยากนี่ ผมอยากปรึกษาพอดีเลยครับ
ได้เลยค่ะ แต่เดาคงเป็นเรื่องของหลานชายใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ผมนี่ปวดหัวแทนแม่เขาเลย
ให้เดาว่าปัญหาคือน้องเป็นลูกที่กินยากใช่ไหมคะ
พูดอีกก็ถูกอีกนะครับ น้องฝนเป็นเด็กกินยากไหมครับ
เคยค่ะ แต่ตอนนี้ดีขึ้นเยอะ แต่มีวิธีปรับพฤติกรรมค่ะ
ยังไงเหรอครับ
ก่อนอื่นเราหาสาเหตุกันก่อนค่ะ ว่าเพราะอะไรลูกถึงกินยาก หนึ่ง ไม่ได้ฝึกให้ลูกกินเป็นเวลา เช่น เริ่มกินกี่โมง และให้เสร็จภายในกี่โมง เป็นต้นค่ะ สอง ท้องผูก เพราะกินอาหารที่มีกากใยน้อย หรือดื่มน้ำน้อยไป สาม เคยมีอาการแพ้อาหาร เช่น ปวดท้อง คลื่นไส้ หรืออาเจียน จึงทำให้เด็กไม่กล้าลองอาหารใหม่ๆ สี่ เคยสำลักอาหาร หรือเคยถูกดูดเสมหะ จึงเกิดประสบการณ์ไม่ดีเกี่ยวกับการกินอาหาร ดังนั้น เวลากินข้าวจึงควรให้ลูกนั่งกินอยู่กับที่ ไม่ควรเดินเล่นหรือกระโดด ห้า บรรยากาศในการกินข้าวไม่ดี เช่น แม่ชอบดุระหว่างการกินอาหาร บังคับโน่น บังคับนี่ เป็นต้น หก กินขนมอื่นๆมาก่อนหน้าจนอิ่มแล้ว โดยเฉพาะอาหารขยะ ของหวาน หรือขนมขบเคี้ยวต่างๆ เจ็ด ลูกต่อต้าน เพราะด้วยความหวังดีของแม่ แต่กลายเป็นการบังคับลูกแทน นานๆเข้าก็ทำให้ลูกต่อต้านได้ แปด มีสิ่งเร้ารอบตัวเยอะ อาทิ เปิดทีวี แท็บเล็ต หรือมือถือทิ้งไว้ ทำให้ลูกไม่มีสมาธิในการกินข้าว
อืม ก็จริงแฮะ มีหลายข้อเลยที่เข้าข่าย
แต่มีวิธีแก้ไขค่ะ เจ็ด เทคนิคปรับพฤติกรรมลูกกินยาก วิธีที่หนึ่ง จัดระเบียบของว่างให้ดี ไม่ควรให้ลูกกินขนมใกล้มื้ออาหาร แต่หากจะให้กินควรห่างจากมื้ออาหาร หนึ่งถึงหนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง ควรกำหนดเวลาที่จะให้กินขนมที่แน่นอน เพื่อลูกจะได้รู้ว่าช่วงไหนที่กินขนมได้ ช่วงไหนที่ไม่ใช่เวลาขนม แม่ต้องใจแข็ง อดทนกับลูกที่จะมาอ้อนขอกินขนม วิธีที่สอง ฝึกลูกให้มีสมาธิในการกิน ระหว่างกินอาหาร ควรปิดสิ่งเร้าให้หมดทุกครั้ง เพื่อให้ลูกมีสมาธิกับการกินอาหารอย่างเดียว วิธีที่สาม หยุดป้อน และให้ลูกกินข้าวเอง ให้ลูกนั่งกินข้าวเอง ต้องทำความเข้าใจกับคนในครอบครัว และญาติพี่น้องว่าต้องไม่มีใครตามป้อน วิธีที่สี่ กำหนดเวลาในการกินให้ชัดเจน และแน่นอนว่าควรให้ลูกกินเสร็จกี่โมง หากลูกกินหกเลอะเทอะก็ไม่ต้องดุลูก แต่ใช้วิธีสอนการกินที่ถูกต้องแทน เวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการกินอาหารคือ สามสิบ นาที หากลูกกินไม่หมดให้เก็บทันที และไม่มีการเตรียมขนมสำรองใดๆ ไม่อย่างนั้นลูกจะย่ามใจว่าไม่ต้องรีบกินข้าวก็ได้ เพราะแม่เตรียมขนมไว้แล้ว วิธีที่ห้า ชวนลูกทำอาหาร ลูกจะเพลินกับการทำกิจกรรม อาจเริ่มจากการเด็ดผักหรือล้างผักก่อน ที่สำคัญยังเป็นการกระตุ้นความอยากอาหารที่เขามีส่วนร่วม วิธีที่หก สร้างบรรยากาศการกินที่ดีระหว่างการกินอาหาร ชมเชยลูกเมื่อเขาทำดี ทำถูกต้อง เพื่อเป็นการสร้างกำลังใจให้ลูก วิธีที่เจ็ด เป็นแบบอย่างที่ดีในการกิน นอกจากพ่อแม่ต้องกินผักเป็นตัวอย่างแล้ว กับข้าวที่เป็นประเภทผัก ควรมีอยู่บนโต๊ะอาหารในทุกมื้อ เพื่อให้ลูกรู้ว่าการกินผักเป็นปกติวิสัยของครอบครัว
ขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับเทคนิคดีๆอย่างนี้ ผมจะไปบอกให้ลูกสาวเขาฟังอีกที
ค่ะ คุณลุง ว่าแต่เมื่อยมือไหมคะ
หืม เมื่อยมือ
ลุงยังถือเมลอนอยู่เลยค่ะ
อ้อ จริงด้วย ลืมไปเลย มัวแต่ฟังเพลิน นี่นี่มะยงชิดรอบนี้หวาน เพิ่งมาใหม่เลย นี่เลยนี่เลย เอาไปชิมฟรีก่อนเลย
ฟรีเหรอคะ พอก่อนค่ะลุง เดี๋ยวลุงขาดทุน
ไม่เป็นไรหรอก นานๆที เป็นการขอบคุณที่ให้คำปรึกษาด้วยครับ
เอิ่ม ถ้าอย่างนั้นขอชิมน้อยหน่าอีกลูกได้ไหมคะ แฮ่แฮ่แฮ่ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกด subscribe ตรงช่องวงกลมให้ด้วยค่ะ ที่สำคัญกดกระดิ่งใต้คลิปนี้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ